อ่าดูค่ะ ยืนเรียงกันสามเชือกเลยค่ะพี่ๆ <laughs> แล้วดูตาเขาเอ็นดูหลาน <laughs> เออตอนนี้เป็นคิวแม่โดะกำลังอาบนะคะ สดชื่นสดชื่นอาบน้ำกลับบ้านเวลาเดินจะได้ไม่ร้อนนะคะ จะได้ไม่หงุดหงิดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเรียงแถวกันอาบน้ำกลับบ้านค่ะ บรรยากาศยามเย็นแล้วนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่สวนค่ะพี่ๆ พาลูกๆมากินตอสั่งข้าวนะคะ นี่เกี่ยวข้าวไปก็จะมีตอสั่งข้าวแบบนี้นะคะ พาลูกๆมากินนะคะ นี่แล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าแถวกันอาบน้ำค่ะ ตาแป๋วอาบเสร็จแล้วนะคะ คุณตาก็อาบเสร็จแล้วต่อไปเป็นคิวของแม่โดะนะคะ เรียงแถวยืนเรียงกันอาบน้ำด้วยกันเลยค่ะ พี่ๆนะคะ นี่เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ กินตอสั่งข้าวกันเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ อิ่มแล้วตอนเย็นก็กลับบ้านนะคะ ไม่ได้นอนที่นี่นะคะ พี่ๆไม่ได้นอนที่นี่นะคะ กลับบ้านนะคะ กลับบ้านจ้า เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันว่า พ่อแสนสุขไม่ได้เจอแป๋วแหววแป๋วแหววไม่ได้เจอพ่อช่วงกลางวันวันแรกนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่าดูค่ะ ยืนเรียงกันสามเชือกเลยค่ะพี่ๆ <laughs> แล้วดูตาเขาเอ็นดูหลาน <laughs> เอออ่ะตอนนี้เป็นคิวแม่โดะกำลังอาบนะคะ สดชื่นสดชื่นอาบน้ำกลับบ้านเวลาเดินจะได้ไม่ร้อนนะคะ จะได้ไม่หงุดหงิดนะคะ อ่า แล้วดูดู โอ้ตาก็รักแม่ก็รัก ทีนี้เอา ไปไหนล่ะอ้วนหืม ไปกินต้นกระถินนรงค์เหรอ ใช่ไหมใช่เขาเรียกต้นกระถินนรงค์บอก อืม โอ้เขาเดินมากินเองได้เลยเดี๋ยวนี้เขา รู้เรื่องแล้วใช่ไหมตาแป๋ว อู้ยสบายสบายเลยนางรู้จักกินด้วย ต้นกระถินนรงค์ค่ะพี่ๆกินใบนะคะ กินใบค่ะ นี่ลูกกินได้นะคะ ลูกกินได้นะคะ แล้วน้องช้างเขาก็จะรู้ด้วยว่าต้นไม้ชนิดไหนที่เขากินได้ที่เขากินเป็นเขาก็จะกิน ต้นไหนกินไม่ได้กินไม่เป็นเขาก็ไม่กินนะคะ พี่ๆอ่า อ่ะหม่ำมัมมัม ก่อนเดินทางก็ต้องเต็มพิกัดหน่อยนะคะ <laughs> แต่ก็เต็มท้องมาเยอะแล้วแหละ แต่ว่าขอเต็มกว่านี้หน่อยนะคะ พี่ๆนี่ หม่ำมัมมัมรอคุณตากับแม่โดะที่อาบน้ำกันอยู่นะคะ อ่า ถ้าเขาปล่อยเขาอยู่อย่างนี้เขาก็ไม่ไปไหนนะคะ พี่ๆเขาก็เดินกลับไปกลับมาอยู่กับตาอยู่กับแม่เขาเนี่ยแหละค่ะ นะคะ แต่ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย รันเลยนะคะ <laughs> ไล่จับกันเอ่อทั่วทุ่งนะคะ พี่ๆทั่วทุ่งนะคะ อ่าตอนนี้คุณตา ถูหลังซะหน่อย ถูหลังตาซะหน่อยนะคะ อาบน้ำก็ต้องอาบให้สะอาดนะคะอาบสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะนี่เขาจะได้ happy นะคะ happy นะคะ นี่ดึบ พุงกลมบล็อกทั้งสองทั้งสามเชือกเลยนะคะลูกๆบ้านนี้ <laughs> อ่ะแววแววพร้อมนำทีมยัง แววแววตัวน้อยเดินหลังไม่ใช่หรอลูก อืม ดูดูดูเขาเอาหางตีตาค่ะพี่ๆดูเขาเอาหางตีงวงตานะคะดูค่ะดูหางค่ะหางน้องช้างเนี่ยเขาบังคับได้นะคะเขาบังคับได้เด้อนะคะ อ้าวจะไปไหนกัน บ้านนี้ไปไหนกันจะพากันไปไหนเนี่ย อ่ะพร้อมแล้วเหรอ อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลย อ้าวไปกันเองเลยเหรอ พี่ควานไม่ต้องนะอ้วนไปควานคนเดียวช้างสามเชือกค่ะไปได้ไหมเนี่ยถึงบ้านเปล่า โอ้คุณตาเขาก็กินต้นกระถินนรงค์เหมือนกันเออเขาเห็นหลานกินเขาก็กินด้วย <laughs> เอา เอออ่ะกินก่อนกินก่อน หญิงโดปวดอึหรือเปล่าเนี่ย เออ หญิงโดเห็นตากินก็กินด้วยนะคะ <laughs> อ่าดูค่ะ นานไงแม่นิกพูดผิดซะที่ไหน กินอิ่มแล้วก็ปล่อยนะคะ ตาแป๋วโอ้โหต้นกระถินนรงค์ต้นนี้ทำไมจะ อร่อยแท้ ไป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  <laughs> ม้วนเข้าไปเลยได้นั่น <laughs> ไปลูกไปไปไป นี่ก็เป็นทางกลับบ้านเรานะคะ กลับจากสวนไปบ้านเราค่ะ ไปไปนำทีมเลยลูกนำทีมเลยไป ไปไหมเนี่ย นำทีมเลยไปเลยไปเลย เออยังอยากกินอยู่ ตายังไม่มาหนูก็ยังไม่ไปหรอก ยังไม่ไป หญ้าแบบนี้นี่เขาชอบเนาะเนี่ยเขาเรียกว่าหญ้าอะไรนี่แห้งๆนี่
หญ้าแห้งเลยหญ้าดาวกระจายเลย
หญ้าดาวกระจายแต่ว่ามันแห้งเนาะ
ตีนกาหญ้าตีน
เออหญ้าตีนกาหญ้าดาวกระจายแห้งๆแบบนี้นี่เขาชอบนะคะพี่ๆเด็กแป๋วเด็กชอบมากนะคะ อ่ะไปกันเลยค่ะ น้องนางจะลงคันเทนาไม่ได้นะลูก ป่าป่าป่าอู้ตากับแม่เขาไปแล้วเขาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะโอเคไป ไปเลยตาแป๋วไปเลย อย่าไปวิ่งนำทัพเขานะ อ่า คุณตาต้องอยู่กึ่งกลางนะคะเป็นกรรมการให้สองแม่ลูก <laughs> อ้าว ตาแป๋วยังมัมอยู่เลย อ้าว ไปกันค่ะเดินกลับบ้านกันเลย ทำไมจะอร่อยแท้ล่ะลูกเขาไปกันแล้วนู่น ไปเลยไปเลยดูค่ะ รีบเดินให้ทันตาค่ะพี่ๆดูค่ะ <laughs> เอ้ยพออิ่มได้แล้วมั้ง อ่ะไปค่ะไปส่งลูกๆกันค่ะพี่ๆไปกันเลยจ้า ไปกันค่ะพี่ๆระหว่างทางก็จะมีเพื่อนรักต่างสายพันธุ์นะคะคือน้องวัวจ้า ไปกันเลยค่ะปูนปูน หลังจากนี้ก็น่าจะได้พาลูกๆมาที่สวนบ่อยๆเลยนะคะแทบทุกวันก็ว่าได้นะคะ <laughs> พามาผ่อนคลายสบายๆไปเลยค่ะนะคะ แบบว่าพาเขามารีแลกซ์นะคะพี่ๆสูดอากาศบรรยากาศนะคะท้องไร่ท้องนาเนาะเดี๋ยวให้พี่ๆดูค่ะนี่ ดีมากนะคะอากาศดีมาก เนี่ยค่ะ ให้เขาได้เดินได้วิ่งได้เล่นต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วจ้าไปกันเลย พระอาทิตย์ขึ้นเรามาที่สวนพระอาทิตย์ตกดินเรากลับบ้านจ้า หลายๆท่านสงสัยเอ๊ะน้องนิกทำไมขนหางคุณตากับแม่โดะไม่มีเลยนะคะ ขนหางคุณตาไม่มีตั้งแต่ที่คุณปู่ไปรับคุณตามาดูแลแล้วนะคะส่วนแม่โดะเนี่ยขนหางขึ้นช้านะคะเพราะว่าแม่โดะชอบเกาหางชอบดึงหางนะคะ <laughs> ของตาแป๋วแหววก็ตามอายุเขาเลยนะคะตามวัยเขานะคะ น้องช้างแต่ละเชือกขนหางจะขึ้นช้าขึ้นเร็วแล้วแต่เชือกนะคะบางเชือกก็เอ่อยาวเร็วขึ้นขึ้นเยอะนะคะบางเชือกก็บางบางเชือกก็ เอ่อยาวช้านะคะจะไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เชือกนะคะ โอเคไปกันต่อจ้า มาแล้วค่ะ ทีมงานนี้ <laughs> ทีมงานโดดีดงมาแล้วโอ้ย แล้วไป ทำไมไปอยู่ตรงกลางเขาล่ะลูก
ก็อยากก็อยากก็อยาก
โอ
ก็อยากอยู่ตรงกลาง
้อยู่ตรงกลางอยากอยู่ตรงกลางลูกสาวเนาะ ความลูกสาวนะคะเออมีเส้นสายใยรักจากคุณตาแล้วก็แม่โดะนะคะ <laughs> เออ
ไม่ใช่คนไทย
เส้นสายใยรักนะคะเส้นสายใยรัก อ่าดูแล้วดูไปชะงักตาไว้ทำไม
เยอะมากไหน
น่ะ
พูดใหม่
<laughs> โอ้ยหนอจะถึงบ้านกันสักทีไหมเนี่ย ดูค่ะพี่ๆความน่ารักของลูกๆนะคะ เอ้ยเดินกลับบ้านกันเลยค่ะ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งกันไปเลยนะคะ เดินกับตากับแม่ก็ปกตินะคะ ไม่มีปัญหาอุ๊ยว่าจะถ่ายให้ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกแต่ว่า เอ้ยเนาะ ติดกอหญ้าไปตาแป๋ว อยากกินหญ้าตรงนี้อีกเหรอ โอ
ตรงนี้มีหญ้าลูก
้ยตรงนี้ไม่มีหญ้าดอกลูกไปกินต่อที่บ้าน อืม
ตัดหญ้าไว้รอแล้วลูก
จำเสียงจำกลิ่นรถแม่นิกได้นะคะไปเลยไป ไปกันเลย ไปกันต่อเลยค่ะ ไปกันต่อจ้ะปูนปูน ตาแป๋วเข้าไปกันแล้วนะลูก <laughs> เด็กตาแป๋วขอ stop กินหญ้าก่อนนะจ๊ะตาจ๋าแม่จ๋า อ่า ตาจ๋าแม่จ๋ารอหนูด้วย อ่า วันนี้เราก็เดินทางกันมาแบบ Big Family เหมือนเดิมนะคะ <laughs> ถ้ามีพ่อมาด้วยนี่ก็จะ happy มากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็พ่อตกมันเนาะมาไม่ได้นะคะ อ่า ไปกันค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย ปูนปูน อ่า เดี๋ยวเด็กๆเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากพี่ๆติดตามแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะพี่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ